หันเป็นจ่ากวางตรงที่ครับพี่น้องแจ้งสิ ดุเดือด สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสุขูสุขคนนะครับจากกวางชาแนลพบพ้อกับพี่น้องทุกๆมื้อคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้เอาใส่ตันหมูนะครับมาฝากพี่น้องนี่ เป็นใส่ตันนะครับใส่ตันน้อยเนาะขอดขอด <laughs> เต็มถาดครับเอานี่มาใส่น้ำกันครับซีฟู้ดเนาะพี่น้อง เทเลยเนาะ หั่นเป็นจ่ากวางตรงเทครับพี่น้องแจ้งสิ ดุเดือดเอา เอาพอซะก่อน <laughs> สีเดือดพวดพี่น้องมา โอ้ลืมบอกผักพี่น้องมีหมากวะละเนี่ย ผักขาหน่อไม้แล้วก็บะเขือ กะหล่ำ เท่านั้นพี่น้องเอ้ยมา <laughs> ยาวคือเก่า ผู้มักกรุบๆเนาะ เดี๋ยว ที่บอกเขาเอา เอากรรไกรมาตัดเนี่ยพี่น้องใหญ่โพด คุยแก้วพี่น้องน้ำมันเหี่ยว จ่ากวางใส่ สูตรหนึ่งเอาเลยพี่น้องครับ หนึ่งเอาครับ ใส่ นั่น เป็นแต่แดดบ่พี่น้องครับทั้งหลังกากวง มันยังบ่ค่ำปานใดครับพี่น้องยัง เพิ่งสี่ สี่โมงครึ่งครับก็เลยยังแดดแดดเนาะ ไส้ตันหมู กอดอปอแอแปะพี่น้อง ตัดแน่นอนพี่น้อง ครับแก็บเนาะพี่น้อง <laughs> ซีฟู้ดแบบนี้เนาะ <laughs> พูดเป็นเป็นสายกับแก็บพี่น้อง นั่น ตำกระแซบครับพี่น้องอัน ประเภทใส่หมูเนาะ ตำกระแซบครับ กุ๊บกุ๊บกับกับอย่าง ห้องกระหล่ำ มันบอกกินกระหล่ำพี่น้อง อืม บ่ปากบ่เว้าพี่น้อง <laughs> ก็แบบ โอ้ นึ่งเอาแต่มันแจ้กวงสิ คำนั้นใส่เอามาหนึ่ง เอามาหนึ่งแล้วก็ ใส่พวกสมุนไพรหลายๆมันสิหอมพี่น้องใส่หมู ใส่ตันนะครับ ขยุกขยุยพี่น้องฮะ ซีฟู้ดเต็มถาดที่เก่า เอาพี่น้องครับเอาไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้อง ใส่ตันหมูกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหญ้าซุ้มสีเงาเนี่ยพี่น้องทั้งหลังเนี่ย นั่นเป็นสนามฝึกเดี๋ยว น้องทหารเพิ่นเข้ามาแล้วเนาะได้ประมาณ สิบกว่ามือแล้วเดี๋ยวมันก็สิฝึกอยู่แถวแถวนี่แหละ จากกวางแจ็คสิไปอยู่หมองใดบ้างพี่น้อง <laughs> หันกล้องไปทางไหนเดี๋ยวพอดีมาตัดหญ้าแล้วก็สิมายึดพื้นที่แถวนี้เบิดแหละครับพี่น้อง สิย้ายหมองใหม่นะครับไปหาหมองใหม่อีกเนาะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันกับจากกวางทุกๆมื้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งรับชมคลิปของจากกวางทุกๆมื้อนะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับติดตามรับชมจากกวางทุกๆมื้อนะครับบ่ว่าจะเป็นคลิปเมนูกับข้าวกับน้ำที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับได้กำลังใจกำลังใจจากพี่น้องแล้วครับจากกวางยังเดินทางมาถึงจุดนี้ได้นะครับเนาะพบพ้อกันใหม่กับจากกวางชาแนลนะครับผมจะเอากับข้าวกับน้ำยังมาฝากพี่น้องอีกคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ